ภาพ อยากเป็นช่างภาพเนี่ยก็มีโรงเรียนสอนให้เป็นช่างภาพนะ
ค่ะ
อยากจะเป็นคนที่ควบคุมบัญชีเนี่ยก็มีคนสอนวิชาบัญชีนะ
อืม
อยากจะเป็นทนายก็มีวิชานิติศาสตร์สอนนะ
ค่ะ
แต่ไอ้ความเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมันไม่มีที่ไหนสอนนะ คือมันต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสร็จแล้วอย่างนี้เนี่ย
อืม
ผมได้ไอ้พวกหนังสือที่แบบเกี่ยวกับ ซื้อที่นายอินนี่แหละก็คือคุณพ่อที่ยุ่งมากเนี่ยเขาดูแลลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ตอนที่พี่พิมยังเด็กๆเนี่ยอ่านสองสามเล่มที่เป็นเกี่ยวกับพ่อกับกับ ลูกเนี่ยก็ได้วิธีการพูดคุยกับลูกได้วิธีการรับมือกับ วัยของเขาในแต่ละอันได้ตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่าโอ้ถ้าไม่มีหนังสือพวกนี้นี่มันก็ยากเหมือนกันกับการที่จะเป็นพ่อคนครั้งแรกในชีวิตพอเป็นได้หนังสือของคนที่เขาเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกมั่นใจ
ค่ะ อืม
มั่นใจว่าการเป็นพ่อคนครั้งแรกและเป็นพ่อคนคนเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันมันต้องทำยังไงเลยทำให้รู้สึกไม่ไม่กลัวแล้วก็ไม่ไม่กังวล
อืม ค่ะ
กัน